สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายเดชาได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ ทนายคลายทุกข์ โดยมีการโพสต์ข้อความว่า ข่าวลือว่าตำรวจจะยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ เริ่มหนาหูขึ้นได้เรื่อยๆ สอดคล้องกับการเร่งรัดคดีของพนักงานสอบสวน เช่น การนำตัวผู้ต้องสงสัยเข้าเครื่องจับเท็จ และการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ รวมทั้งเรียกพยานอื่นๆ เข้าพบพนักงานสอบสวน เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน สรุปความเห็นทางคดี ควรสั่งฟ้อง หรือสั่งไม่ฟ้อง เร็วๆนี้ คงจะได้ทราบว่า ตำรวจจะมีความเห็นทางคดีอย่างไร ความจริงคือความจริง ไม่ว่าจะเล่นละคร เล่นลิ้นอย่างไร วันหนึ่งก็ต้องติดคุกนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้น ไม่ได้หมายถึงใครนะครับ แต่เป็นการพูดว่างๆ เท่านั้นเองครับ และใต้โพสต์ก็มีลิงก์ของเพจเรื่องเล่าเช้านี้ โดยเพจเรื่องเล่าเช้านี้ได้มีการโพสต์ถึงว่า New Update ลุงพลป้าแตน ประกาศงดให้สัมภาษณ์สื่อหลักทุกสำนัก จะให้สัมภาษณ์เฉพาะยูทูบเบอร์เท่านั้น ไม่ว่าจะความคืบหน้าคดีน้องชมพู่หรือเรื่องอื่น ด้านตำรวจรวบรวมผลการเข้าเครื่องจับเท็จ ประมวลผล คาดส่งผลให้พนักงานสอบสวน ได้ภายในสัปดาห์หน้า แฮชแท็ก เรื่องเล่าเช้านี้ แฮชแท็ก ลุงพลป้าแตน แฮชแท็ก คดีน้องชมพู่ ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ยังไงยังไง สองคนนี้ก็มีพิรุธ น้องตายไม่เห็นสองคนนี้จะเสียใจ หรือเดือดร้อนอะไรเลย คนปกติคงไม่ยิ้ม มีความสุขหรอก ไม่มีออกงานแน่ๆ แปลกๆนะ เคยดูรายการของลุง แกมีรายได้ประจำเดือนกับช่องยูต่างๆ หลายหมื่นเลย สุดจัด รับทราบครับ เดี๋ยวผมแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้นะครับ คิดว่ามันมีข่าวที่น่าเสนออีกเยอะนะ เรื่องของลุงเถอะ ทางที่ดี สื่อก็ไม่ควรลงข่าวแล้ว น่าเบื่อ ไม่มีสาระ ผิดหวังครับ ติดตามมาตลอด ตั้งแต่เพลงคนเดินถนน ข่าวด่วนล่าสุด เอฟ ซี ลุงพลช็อกทั่วประเทศ ลุงพลออกมาสารภาพแล้วว่า นำชมพู่ใส่ท้ายรถกระบะไปจริง เนื่องจากจำนวนด้วยหลักฐาน พบภาพจากกล้องวงจรปิด และมีแม่ค้าเห็นเหตุการณ์ ลุงพลยอมรับว่าที่ทำไปเช่นนั้น เพราะชมพู่สามโลร้อย ถูกดีจบข่าว ผู้ทำคุณประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศชาติเลยนะ แล้วสื่อจะทำยังไงล่ะนี่ ที่นี่ประเทศไทย อะไรก็กลับหัวไปหมดแล้ว สื่อไม่อวยเลยงอน เลือกยูทูบเบอร์เองกับมือ ใครจะได้เป็นมือขวา มือซ้าย ตามลำดับ เอาแต่ภาพดี ดีโชว์ พูดคำพูด ปั้นแต่ง ยังไงก็ได้ แต่การกระทำต่างหากที่บ่งบอกตัวตนคนคนนั้น ที่แน่ๆ เราไม่ชอบลุง ไม่ได้อิจฉานะ แต่ไม่ชอบ ส่วนสื่อ ไม่มีเรื่องอะไรให้ลงเหรอ ไปทำข่าวโควิดโน่น หรือไม่ก็ข่าวยาเค ไร้สาระมาก สุภาษิตทันว่า วัวลืมตีน คางคกขึ้นวอ กิ้งก่าได้ทอง มาถึงวันนี้ได้เพราะสื่อมวลชนนะ ทำอะไรให้นึกถึงวันที่ลำบาก นึกถึงคนที่ช่วยเหลือ วัวอย่าลืมตีน คนอย่าลืมบุญคุณคน ดวงคนขึ้นได้ก็ลงได้ค่ะ อย่าพยอง แม้ดาราบ้านกกอกนับวันยิ่งเยอะนะ อะไรคือประโยชน์ของการดูข่าวนี้ คำตอบก็คือไม่มี คุมสื่อไม่ได้ คุมยูทูบเบอร์ง่ายกว่า ดังเพราะคนตายน่าภูมิใจเนาะ พ่อคนหล่อ พ่อคนดัง ดังแล้วยิง มาไกลมาก แต่อย่าลืมว่าเรามาจากไหน ผูกปิ่นโตกับยูทูบเบอร์เพราะได้ส่วนแบ่ง ดูทรงก็ยังเนียนๆ สร้างงานสร้างรายได้ การศึกษานี้สำคัญมากจริง หากเรามีการศึกษา เราจะสามารถวางตัวให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม เคยเห็นตอนแรกอยากจะบวช ตอนนี้ไม่คิดแล้วหรอ จากไม่มีห้องน้ำ ตอนนี้บ้านรถพร้อม ให้สัมภาษณ์เฉพาะยูทูบเบอร์ เพราะจะได้เงินจากส่วนนั้นด้วยใช่ไหมลุง สำคัญตัวเองผิดเปล่าลุง นี้ดังมาจากคดีคนตายนะเนี่ย สื่อหลักไม่ได้เงิน ยูทูบเบอร์ให้เงินค่าทำคลิป ตั้งแต่มีเงินมีชื่อเสียง หัวหมอ รู้มากขึ้นเยอะ ดาราหล่อๆ สวยๆ เยอะแยะ ทำไมไม่เอามาลงคะ นึกว่าเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องใช้คำศัพท์สูงส่งเหลือเกิน ไม่ติดดินแล้ว ไม่น่าเชื่อความตายของเด็กทำให้คนรวยได้ เอาที่สบายใจเลย ก็ดี จะได้เห็นข่าวน้อยลง เบื่อชิบหาย มาต่อกันที่ทางฝั่ง เอฟ ซี ของแม่น้องชมพู่กันต่อนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า เมื่อใกล้เวลาจุดจบคดี เป็นที่แน่ชัด ว่าพ่อแม่น้องชมพู่เป็นที่สิ้นสงสัยของตำรวจ ซึ่งแม่น้องเคยออกสื่อนานแล้ว รายการโหนกระแส หนุ่มกรรชัย ก็พูด ทนายสงกรานต์ก็พูด ด้วย action ของนาง คนไม่ถูกใจก็โจมตี มีบางอย่างทำไม่เหมาะสมก็มี เรื่องรายได้จากเงินบริจาค ฝ้ายผูกแขนให้นาง ได้เงินเป็นร้อยล้าน ก็แลกกับชีวิตลูกของนางไม่ได้ ถ้าทุกคนรู้ว่าเสียใจขนาดไหน คนที่หนักสุดคืออนามัย ช็อกหมดสติ จนต้องส่งโรงพยาบาลดงหลวง ต่อมาสักครึ่งชั่วโมง สาวิตรีก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกคน แอดมิดทั้งสองคน ออกมาบ่าย สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงเห็นน้าแต่น้าฝน น้าตาย ไปรับศพน้องชมพู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ที่อุบล ณ ตอนนั้นโพสต์ไม่ได้ ทัวร์ลงเยอะแน่นอน ตอนนี้นางเปิดร้านขายผ้า ใครสนใจอุดหนุนนางก็เชิญ ส่วนอนามัยก็ซื้อวัวมาเลี้ยงสองตัว ดูสวนปลูกผักหวานป่า กรีดยาง รับจ้างไถนาปกติ ช่วยสาวิตรีเปิดร้าน ถ้าจับคนร้ายได้ คงเห็นนางร้องไห้แน่ คนที่ค้นหาน้องมากที่สุด คืออนามัย ไปร่วมกับชาวบ้าน ชาวบ้านหยุด อนามัยก็จะขับมอเตอร์ไซค์ไปทุกที่ที่สงสัย ก็มีพิธีทางความเชื่อ ที่เป็นกำลังใจ ช่วงค้นหา ก็มีน้าฝน ขอเจ้าหน้าที่ป่าไม้ จากที่อื่นมาช่วยเยอะ ด้วยทำงานป่าไม้ที่สกลนคร คงถึงเวลาน้องชมพู่ได้รับความยุติธรรมจากสังคมสักที หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า น่าคิดนะคะ เห็นและทราบพฤติกรรมนี้ตั้งแต่ช่วงเกิดคดีใหม่ๆ อ่านแล้วน้ำตาจะไหล สงสารพ่อแม่ ร้องไห้จนช็อก ได้เห็นภาพจากข่าว ยิ่งสงสาร ผมยืนข้างถูกมาตลอด ผมมองคนไม่ผิด น้ำตาผมไหล ออกมาเองเลยครับ ด้วยความสัตย์จริง ในที่สุดผมก็มาถูกทาง คิดถูกเสมอ ยืนยันนอนยัน กระทำทุกอย่าง เท่าที่จะสืบเสาะ ข้อหักล้าง ตามเพจ ตามสื่อ ของอีกฝ่าย ยืนยันว่า พ่อแม่ไม่เอี่ยว บอกตรงๆเลยครับ คุณพ่ออนามัย คุณแม่สาวิตรี คือคู่สามีภรรยา ที่หัวใจเด็ดเดี่ยว หัวใจแกร่งเหลือเกิน ไม่มีอีกแล้วครับ พ่อแม่ทุกหัวใจเก่ง หนักแน่นแบบนี้ โดนกระแสสังคม ด่าทอ หยามเหยียดทุกรูปแบบ แต่ท่านทั้งสอง ยืนหยัดอย่างไม่สะทกสะท้าน แต่ความเจ็บปวดหลังม่าน พวกท่าน และน้องสดิ้ง กอดคอร้องไห้กัน เจ็บปวดกับการสูญเสีย ลูกสาวผู้ที่รัก ซ้ำร้ายสังคม ยังย่ำยีหัวใจนาง และพ่อ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในสังคมบ้านเรา เกือบทั้งประเทศ ใส่ร้ายย่ำยีหัวใจพ่อและแม่ น้องสดิ้ง อย่างอธรรม ต่อนางเหลือเกิน หากเป็นตัวเอง ผมเจอแบบนี้ คงยืนแทบไม่รอดจริงๆ อัปยศเหลือเกิน แต่พ่อนามัย แม่สาวิตรี ยืนหยัดมั่นคง ชัดเจนเสมอ หัวใจครอบครัวนี้ แก่งเด็ดเดี่ยว ความอดทน ความอดกลั้น เหลือเกินครับ ผมขอยกให้ครอบครัวนี้ คือครอบครัวเก่งที่สุด ครอบครัวหนึ่งในสังคมไทยเลยครับ ผมยืนถูกข้างและมองคนถูกมาตลอด ผมรักครอบครัวนี้ครับ พ่ออนามัยแม่สาวิตรี น้องสดิ้ง สุดยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ น้ำตาผมไหลเลยครับ ผมรักพวกท่านครับ คดีนี้คนที่บอบช้ำที่สุดก็คือคนในครอบครัวนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่ก่อนไม่เห็นบอกว่าพ่อตามหามากที่สุด ตั้งแต่แรกรู้สึกผิดวิสัยพ่อแม่ รู้สึกเคืองนางแต่ไม่เคยโพสต์หรือเม้นด่า แต่นางฉลาดทุกอย่างเก็บเงียบ จนตำรวจขอให้ทำอะไรสักอย่างนางถึงบอกสงสัยสงสัยลุง ตอนนี้ขอโทษนางที่เคืองนางในช่วงแรก นี่คือความคิดเห็นของทางฝั่ง เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ เรื่องราวจะเป็นจริงเท็จแค่ไหนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ